ด้านบนฝายนะครับ มาลงหน้าดินถ้าจะเหมาะขนาดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวทริปหน้านะครับ อาจจะมาลองหน้าดินตัวนะครับ โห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  โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาอีกหนึ่งตัวปลาโอ้โหสายเริ่มสวยสายเริ่มสวย โอ้
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับในคลิปนี้นะครับอ้ายโอ๋ก็มาตกปลากดหน้าฝายนะครับ ฝายนี้ก็มีชื่อว่าฝายบ้านห้างต่ำนะครับผมอยู่ในตำบลแม่นาวางนะครับอำเภอแม่อายนะครับซึ่งบ่ได้มาหลายอาทิตย์แล้วครับเพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงครับท่านผู้ชมนี้นะครับพอดีแต่ว่าฝนตกลงมานะครับก็เลยมาดูนะครับปรากฏว่าน้ำก็ยังบ่เยอะนะครับแต่ก็จะลองดูครับผมไหนๆก็มาละวันนี้เอาเบ็ดมา3คันนะครับผม จะปิดจะได้พ่องนะครับสำหรับการมาเบ็ดปลากดในครั้งนี้นะครับจะมานะครับก็รอรับชมกันเลยครับตอนนี้เอาเบ็ดลงเรียบร้อยครับ3คันนะครับผม ลงไป3คัน จะได้กี่ตัวกี่แต้มนะครับรอติดตามกันครับผม ขอบคุณนักๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคือช่องเล็กๆของอ้ายโอ๋นะครับผมอ้าวลุยกันเลย เอาละครับเอาละครับท่านผู้ชม มาแล้วครับผมประมาณครับ ปลากดเหลืองตัวแรกครับผม ไซส์ใหญ่ตะไดครับตัวแรกแต่ก็จะเก็บนะครับเอาเป็นปลาหมานครับท่านผู้ชม อ้าว หลอดเฮลแล้วครับหลอดเฮลแล้ว ได้ป่ะ ได้ ป่านั่นนี่เนาะไปตอนไปได้เนาะ เอาเยอะมักเยอะเหม็น นึกว่าน้ำจะนัก คุณลุงมายกยอครับท่านผู้ชมอยู่ด้านล่างนู้นนะครับ ปลาบอกค่อยเยอะนะครับเพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับลุงก็เลยเก็บไปไว้นะครับผม มาลุ้นเบ็ดผมต่อดีกว่าโอ้โหกระดิ่งคันกลางเริ่มดังครับท่านผู้ชม ได้สักตัวสองตัวมอกเอาไปแกงเอาไปต้มก็พอใจแล้วครับทริปนี้นะครับ โดนครับ มาแล้วมาแล้วมาอีกหนึ่งตัวปลาโอ้โหสายเริ่มสวยสายเริ่มสวย โอ้โห ท่านผู้ชมมาแหมตัวแล้วครับผมสายเริ่มงามครับสายเริ่มงาม มัน ใส่เหยื่อครับ วันนี้ใช้เหยื่อดับเงินนะครับใช้เหยื่อดับเงิน แล้วก็มีเหยื่อเซียนโอนะครับ ก็ยังบ่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้ใช้เหยื่อดาบเงินไปก่อน ลุยกันใหม่ครับผม ตอนนี้ก็ได้ป๋าไป3ตัวนะครับท่านผู้ชม บ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชม1ตัวนะครับเพราะว่าพับกล้องนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่าย ตอนนี้มี3ตัวละ ป๋ามันจะกินแห้งนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้ำมันบ่เยอะนะครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ป๋าก็น่าจะถอยไปนะครับ ป๋าบ่ขึ้นมาอยู่หน้าฝายนะครับ ด้านบนฝายนะครับ มาลงหน้าดินถ้าจะเหมาะขนาดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวทริปหน้านะครับ อาจจะมาลองหน้าดินตัวนะครับ จะอยู่บริเวณนู้นนะครับ ตีเบ็ดลงมานะครับ โอ้สวยงามสวยงาม มันต้องมาลอง มันต้องมาลองถึงจะได้หูครับ โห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  โอ้มาแล้วครับ มาแล้วครับ ขึ้นมาซะดีๆ โอ้โห กว่าจะได้แต่ละแต้มนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับท่านผู้ชม ตัวที่4ครับ ตัวที่4โอ้มาแล้วครับ มาแล้วครับ ขึ้นมา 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 โอ้ไซส์สวยไซส์สวยไซส์ใหญ่ โอ้ ตัวนี้ไซส์สวยครับ โอ้โห เจออยู่ เจออยู่ ไซส์สวยๆแบบนี้เจออยู่ครับผม ตัวตะกี้นะครับ เล่นกินเงียบๆนะครับไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งเลยครับ กำลังว่าจะมาเช็คดูเหยื่อนะครับ ปรากฏว่าป๋าติดขึ้นมาครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมลองเอาเบ็ดนะครับโยนไปบนฝายนะครับ1คันนะครับผม ลองดูครับ ป๋าก็เริ่มตอดเหยื่อนะครับบอกว่าจะเป็นป่าปีกเหลืองหรือว่าเป็นป่าอย่างนะครับ กระดิ่งก็มีอาการครับท่านผู้ชม โอ้คันบนฝายมีอาการครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองวัดดู ปลาอะไรเอ่ยมาลุ้นกัน ว่าแล้วปลาปีกเหลืองแน่นอน <laughs> โอ้ ปลาปีกเหลืองครับไซส์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเอาปล่อยครับผม ฝนเริ่มออยเม็ดมาแล้วครับ แต่ว่ายังไม่เยอะ ว้าวว้าว กินแรงขนาดแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ ตอนนี้ก็มีน้านักตกป่านะครับมาเบ็ดป่าแหมหนึ่งท่านนะครับท่านผู้ชม ค่อนข้างเงียบครับในทริปนี้นะครับ น้ำบ่เยอะนะครับน้ำบ่เยอะ เดี๋ยวผมจะลองไปอยู่จุดเดิมของผมที่ได้ไซส์ใหญ่ในครั้งที่แล้วนะครับด้านหลังนู่นนะครับ เผื่อจะเจอแหมสักตัวสองตัวนะครับ ตอนนี้หิวข้าวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเติมพลังแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังทำเมนูครับผม นี่เลยกำลังต้มน้ำครับเดี๋ยวจะทำข้าวต้มครับท่านผู้ชม มีหมูสับนะครับมีข้าวสวยนะครับหุงมาเรียบร้อยครับ แล้วก็คะนอ แม็กกี้พริกไทยนะครับ มีกระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็มีต้นหอมนะครับ ใส่ต้นหอมไปตัวนะครับผม ง่ายๆครับ เอาหมูสับใส่ไปเลย ข้าวต้มเช้าๆ ก็บ่เช้าตะใดนะครับตอนนี้ก็เกือบ9 โมงนะครับเกือบ9 โมงละ เริ่มหิวข้าว เดี๋ยวขอเติมพลังก่อน ใส่หมูไปแล้วเดี๋ยวตามด้วยข้าวนะครับแล้วก็ซุปไก่ข้าวนอนะครับขาดมาได้ง่ายๆ ต่อไปพริกไทยครับใส่ไปเลย พริกไทยหนักๆ ใส่กระเทียมเจียวลงไป แล้วก็เด็ดต้นหอมนะครับเด็ดต้นหอมใส่เข้าไป ไม่ได้เอามีดมาซอย ใช้มือนี่แหละ อู้ไทยปลาแรดเว้ยไทยป่นเมือง โอ้โหข้าวต้มน่ากินครับท่านผู้ชม ง่ายง่ายง่ายๆ ข้าวต้มริมฝายครับข้าวต้มริมฝาย แซ่บ ใส่กระเทียมเจียวลงไปครับโอ้โหรสชาติดีขึ้นมาทันตา แซ่บหลายแซ่บหลาย อุ่นๆฮ้อนๆ เหมาะขนาด เดี๋ยวขอกินข้าวกันนะครับผม ตอนนี้ 9:40 น.ครับผมได้ย้ายจุดนะครับจากบนฝายนะครับขยับลงมาข้างล่างฝายนะครับประมาณ200 เมตรครับท่านผู้ชมลงเบ็ดไป3คันเหมือนเดิมครับ มาลุ้นกันกับจุดใหม่นะครับ เพื่อป่ามันจะมาลบอยู่แถวป่าหญ้าแถวนี้นะครับ ลุยกันเลย ปลาปีกเหลืองครับผม เอาปล่อยนะครับเอาปล่อย ยังบ่โดนปลากดนะครับหมายนี้นะครับ มาปล่อยไป โดนกว่าจะโดน กว่าจะโดน โอ้โหเป็นชั่วโมง โอ้โห เป็นชั่วโมงเลยเนี่ยหมายนี้ โดนแล้วครับนะ นี่ครับโอ้โหใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงนะครับจุดนี้ กว่าจะได้นะครับ มาละตัวแรกของจุดนี้ครับ มัน พอได้ตั๋วมานะครับก็เริ่มมีกำลังใจขึ้นนะครับท่านผู้ชม ลุ้นกันต่อ
โดนหรือยังโดนหรือยัง
โดนยัง
โดนหรือยังโดนหรือยัง
โอ้ตัวนี้ไซส์สวย โอ้โหท่านผู้ชมปลาปีกเหลืองตัวนี้อ้วนขนาดครับ โอ้ท่านผู้ชม เนี่ยปลาปีกเหลืองตัวเนี้ย ท้องอ้วนขนาดน่าจะไข่นะครับ โอ้เอาปล่อยดีกว่าครับมันไข่ เอาปล่อยเนาะ อ๋อครับโอเคโอเคเอาปล่อยครับผม
อ้วนเกินอ้วนเกินนะปอย
ปลาปีกเหลืองปลาแม่ไข่ เอาปล่อยก่อนนะครับผม มันไปไข่ออกลูกออกอันนี้ก่อน ไป โชคดีไปนะเนี่ย ไปไข่ก่อน ไปละ โอ้บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ หมายนี้นะครับยังได้ปลากดอยู่ตัวเดียวอยู่นะครับ ส่วนปลาปีกเหลืองได้3ตัว4ตัวแล้วนะครับแต่ว่าผมเอาปล่อยหมดนะครับปลาปีกเหลือง แต้มรวมตอนนี้ก็มีปลากดอยู่7ตัวนะครับท่านผู้ชม ก็พอได้แก่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บเบ็ดนะครับจะเก็บเบ็ดแล้วก็จะไปดูฝายสันต้นมือแหมแป๊บหนึ่งนะครับ บอกว่าสภาพน้ำจะเป็นได้พ่องนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดเก็บของนะครับผม อันนี้ก็เป็นจำนวนปลารวมนะครับในทริปนี้นะครับทั้งหมด7ตัวครับท่านผู้ชม พอได้แกงแล้วครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฝายสันต้นมือนะครับผม พอดีหน้าฝายนะครับหน้าฝายมีคนทอดแหนะครับ ผมก็ได้ขยับลงมาข้างล่างฝายครับผม บ่ได้ตั้งกล้องนะครับบ่ได้ตั้งกล้องเอาแต่กล้องโกโปรมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับผมเบ็ด2คันครับเบ็ด2คัน หมายนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันครับผมคันแรกลงไป จะมีตัวหรือเปล่า โอ้โหโหโหดึงดึงดึง คันที่สองครับตามไปติดติด ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเบ็ด2คันนะครับเบ็ด2คัน นี่ครับสภาพหมายฝายสันต้นมือนะครับ หมายแถวบ้านผมนะครับท่านผู้ชม เวลาน้ำโอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนหรือยัง โดนไหมโดนไหม โอ้ กำลังจะโม้ ปลากิน แต่ว่ายังไม่โดนครับท่านผู้ชม โอ้เอาเหยื่อไปหมดเลยเว้ย กำลังจะบอกว่า หมายแถวบ้านผมนะครับหมายหน้าฝายนะครับเวลาน้ำมันแห้งนะครับก็จะมีคนมาทอดแหนะครับผม มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วครับหมาย ที่อำเภอฝางนะครับ แม่อายนะครับ ก็ต่างคนก็ต่างทำมาหากินนะครับก็ไม่ว่ากันครับผม แต่ว่า ได้ออกหมายทุกครั้งก็สนุกแล้วครับ ลองเอาลงด้านหน้านี่ดีกว่าแบบเอาโยนไปไกลละ เอาด้านหน้านี่ แบบนี้สิ โอ้โหลงร่องน้ำพอดี เอากระดิ่งดัง โอ้โหโหโดนหรือยัง กิ้งกิ้งกิ้ง โอ้ ป่าปีกเหลืองทั้งนั้นเลยเว้ย วันนี้เอาปล่อยเป็น 6-7 ตัวละ โอ้โหกระดิ่งดังครับท่านผู้ชม โดนหรือยังโดนหรือยัง โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้โหปีกเหลืองทำแล้วเว้ย หมายนี่3 ตัวแล้วนะครับป่าปีกเหลือง ท่านผู้ชมครับ สำหรับหมายสันต้นมือนะครับ ยังบ่ได้ตั๋วป๋ากดนะครับผม ได้แต่ป๋าปีกเหลืองไปนะครับ ห้าตั๋วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดเก็บของเลยนะครับ ปิดคลิปกั๋นเลยดีกว่าครับผม ได้ป๋ากดทั้งหมดนะครับ ในทริปนี้เจ็ดตั๋วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปแก๋งครับผม พอได้เป๋นกับข้าวแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เป๋นกำลังใจให้ผมตวยนะครับผม ไว้เจอกั๋นคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ย หมายนี้บ่มีป๋ากดครับ ป๋าปีกเหลืองตอดตลอดเลย ป๋าถ้าจะถอยไปเข้าวังนะครับ ร่องน้ำสวยเลยครับ แต่ว่าบ่มีตั๋วปลากดนะครับ ส่วนข้างบนฝายก็มีคนทอดแหนะครับ ลงเบ็ดบ่ได้ครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ